สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สงสัยกันไหมคะว่าเอาอ่างน้ำมาทำไม เพราะว่าจะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ นี่ Kobena ค่ะ Brighten Up Super Cleanser ค่ะ ใครที่อยากมีผิวหน้าสะอาดใสล้ำลึกหมดจด แล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ค่ะ มันดียังไง เพราะว่ามันช่วยขจัดพวกคราบไขมันอุดตันนะคะ สิ่งสกปรกต่างๆที่ไปอุดตันผิวเราเนี่ยให้ออกได้ง่ายๆเลย เพราะมันช่วยดูดซับสิ่งสกปรกออกนั้นออกไป ทำให้ผิวเราเนี่ยสะอาดใสหมดจด ถึงว่าเรานะคะมีครีมตัวไหนเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วเราล้างหน้าไม่หมดจด ครีมก็ไม่ได้ผลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกที่เราต้องใส่ใจเลยก็คือการล้างหน้าค่ะ นั่นเลย เราจะมาแนะนำตัวนี้กัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใช้ยังไง ไอจะลองล้างให้ดูฝั่งเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะถ่ายยากหน่อยถ้าไปถ่ายในอ่างน้ำล้างหน้า นี่เลย เนื้อครีมจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ ทาไปเลย อาจจะชุบน้ำนิดนึงนะคะ ให้มันนุ่มชุ่มๆ จะได้นวดง่ายๆ ล้างหน้าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ นวดๆนานๆนะ มันจะทำให้ล้างสิ่งสกปรกได้หมดจดล้ำลึกสุดๆ นวดไปเลยนะคะ เป็นการบำรุงผิวหน้าไปในตัวค่ะตัวนี้ หน้าจะนุ่มชุ่มชื้นมากๆ ให้มันดูดซับพวกสารเคมีที่ตกค้างนะคะ แล้วก็คราบสกปรกที่อุดตันในรูขุมขนเนี่ย ทำให้ผิวเราเนี่ยสะอาดใสหมดจด ไม่เป็นสิวแน่นอน เมื่อนวดได้โอเคแล้วนะคะ จากนั้นค่ะก็เช็ดออกไป ไอ้ก็จะล้างทั้งหน้าก็ไม่ได้เนาะ เช็ดเอาละกัน เพราะว่าเราไม่ได้แบบไปล้างในห้องน้ำ ถ้าเป็นปกติก็จะล้างไปแล้วนี่ค่ะ ใช้สำลีนะคะ ชุบค่ะ แล้วก็เช็ดออกไป ดูเช็ดง่ายมากๆอ่ะ แล้วคราบก็ติดออกมาหมดเลยคือดีมากๆอ่ะ ไม่ต้องใช้ที่เช็ดหน้าเลย เพราะปกติใช้ที่เช็ดหน้านะคะ เราก็ค่อยๆเช็ด ค่อยๆเช็ดออกไป เราก็ต้องเช็ดแรงด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยออก แต่นี่เช็ดเบาๆก็ออกหมดแล้วอ่ะ ดู หมดแล้วคราบดำออกหมดเลย ใช้ดีขนาดนี้เพื่อนๆไม่หาซื้อมาใช้กันก็เย่แล้วนะ อยากมีผิวหน้าใสนี่เลยค่ะ